ปุ๋ยอินทรีย์ กับอันที่สองคือดินแน่นเพราะปุ๋ยเคมี คิดก่อนแล้วค่อยตอบครับ อย่าใช้ความเข้าใจที่เรามีอยู่
ดินแน่นเพราะใช้ปุ๋ยเคมี
ดินดินแน่นเพราะใช้ปุ๋ยเคมี หรือดินแน่นเพราะไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ดินแน่นเพราะใช้ปุ๋ยเคมี
ดินดินแน่นเพราะใช้เคมีครับ
ขอนแก่น ก็ ใช้เคมีแต่ไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ขอนแก่น
แต่มันคืออะไร อะไรคือเหตุ อะไรคือผล อะไรคือเหตุหลัก มันมาเวลาเดียวกัน มันมาเวลาเดียวกัน เวลาที่เราใช้ปุ๋ยเคมี เราไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เหตุคืออันไหน
ส่วนใหญ่ครับ
ปุ๋ยเคมี
ส่วนใหญ่ชาวสวนก็จะใช้ทั้ง ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมี
แต่แต่ตอนนี้มีคนโทษว่าปุ๋ยเคมีทำให้ดินแน่น ผมพยายามจะให้เราหาเหตุให้เจอว่าเหตุคืออะไร เหตุคือปุ๋ยเคมี หรือเหตุคือปุ๋ยที่ไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ใช่ไหมครับ ถ้าเราเราโทษผิดคนเนี่ย เราจะจับผู้ร้ายผิดคนเลย เราจะลำบาก เราจะลำบาก มีการทดลองหนึ่งที่ไร่สุวรรณนะครับ อาจารย์อำนาจสุวรรณฤทธิ์ใช้ปุ๋ยเคมีสิบปี สิบปีนะครับ เคมีอย่างเดียวเนาะ แต่พอปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วเก็บฝักไปเนี่ย อาจารย์ไถกลบ ต้นลงไปด้วย ไถกลบต้นไปด้วย ตลอดเวลา อีกแปลงไม่ใช้ปุ๋ยเลย ปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้ อินทรีย์ก็ไม่ใช้เนาะ ปรากฏว่าแปลงที่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ดินนุ่มขึ้น
ต้นข้าวโพด
ใช้คู่กัน
ต้น
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลย แต่ปลูกไถกลบ
ตัว
ไถกลบ แต่ว่ามีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ด้วย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นปุ๋ยเคมีทำให้ดินแข็งใช่ไหม ไม่ใช่ พิสูจน์แล้วไม่ใช่ สิบปีต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการใช้ปุ๋ยเคมีไม่ทำให้ดินแข็ง แต่การไม่เติมปุ๋ยอินทรีย์ การเผาตอซังอันเนี้ยดินแข็งแน่นอน ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราทำลายอินทรีย์วัตถุ เราเผาทิ้งให้กลายเป็นอากาศไป ไอ้ตัวอินทรีย์วัตถุที่ไปจับโครงสร้างดินให้มันมี มีโครงสร้างที่ดี มีความนุ่มนวลเนี่ย มันก็ไม่เกิดขึ้น มันมันหายหมดอ่ะ เราก็เลยทิ้งตรงนี้ไป
เราเราโทษมันนาน
เราโทษไปนาน เรา เรา เราทิ้ง เราทิ้งผู้ช่วยพระเอกไปเนาะ
ทิ้ง ทิ้งอินทรีย์
เราทิ้งผู้ช่วยพระเอกไป แต่ว่าเรามา เรามา เราลืมตรงนี้ไปว่านี่คือผู้ร้ายตัวจริง จริงไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อินทรีย์ เป็นเราเองที่เราไม่ใช้เองนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับ อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าเชื่อเพราะว่าตำรา อย่าเชื่อเพราะทำตามตามกันมา อย่าเชื่อเพราะเขาเป็นสื่อ แต่ลอง ลองทำดูเอง ถ้ามันใช่ พิสูจน์แล้วด้วยตัวเองว่าใช่ก็ทำต่อไปนะครับ เพราะตรงนี้คือหลักการ ทีนี้ธาตุอาหารพืชเนี่ยมันมีอยู่ สิบเจ็ด สิบแปด ธาตุที่พืชได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากอากาศกับน้ำ อากาศกับน้ำนะครับ อื่นๆเนี่ยเป็นธาตุอาหารที่อยู่ใน ดินนะครับที่เป็นกลุ่มใช้เยอะๆเนี่ย จะเป็นกลุ่มพวกนี้ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม พวกนี้จะมีประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นธาตุที่ต้องการเยอะๆ ส่วนธาตุต้องการน้อยๆเนี่ยมีอยู่นิดเดียวแหละ พวกนี้คือพวกที่เราเคยได้ยินเป็นพวกเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสนะครับ ปริมาณไม่มาก ปริมาณไม่มากนะครับ ถ้าผมเปรียบความต้องการอาหารของพืชเอาละครับ นักชีววิทยาต้องฟังแล้วแหละเนาะ นักชีววิทยาท่านนั่งเล่นคอมพิวโทรศัพท์อยู่จะไม่ได้ฟังอีกเนี่ยก็จะตอบไปได้อีกเนาะ ถ้าผมเปรียบเทียบความต้องการอาหารของพืชเป็นเป็นน้ำเป็นแก้วน้ำเป็นแก้วน้ำน้ำในแก้วเนี่ยก็คือธาตุอาหารที่อยู่ในดิน ธาตุหลัก เอ็น พี เค น้ำสามแก้วเนี่ย พอไหมครับ พอกินไหม อยากได้เต็มแก้วพอดี ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม พอไหมครับ พอไม่พอ อะไรไม่พอ N P หรือ K ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส หรือโพแทสเซียม แก้วแรก แก้วสอง แก้วสาม แก้วไหนไม่พอครับ แก้วไหนที่ไม่พอ แก้วสามต้องเติมไหมครับ แก้วสาม ไม่ต้องเพราะมันมีอยู่แล้วใช่ไหมไม่เติมก็ได้ แก้วหนึ่งล่ะ ไม่เติมได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าแก้วหนึ่งมันน้อยใช่ไหมแก้วหนึ่งมันน้อย เพราะฉะนั้นแปลงนี้ดินแปลงนี้ปลูกพืชแบบนี้ต้องเติมธาตุตัวแรกกับตัวที่สองเติมไหมตัวที่สอง เติมหน่อยหนึ่งตัวที่สามเติมไหมครับ ตัวหลังไม่เติมก็ได้เพราะมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันต้องเติมไหม ต้องเติมไหม ไม่ต้องเหลือเฟือ มาดูธาตุเล็กธาตุน้อย เหล็กสังกะสีทองแดงพวกนี้ต้องเติมไหมครับ พวกนี้ต้องการนิดเดียวเอง พวกจุลภาคต้องเติมไหมครับ เอาสักหน่อยไหมสักตัวไหม ผมจะเอาปุ๋ยสังกะสีนาโนชีวภาพมาขาย ในแปลงนี้เอาไหม สังกะสีคือแก้วนี้ครับ สังกะสี เติมไหม
ไม่เป็น
ผลิตโดยวิธีการทางชีวภาพแบบนาโนด้วย เอาไม่เอา ไม่เอา เพราะเป็นไงครับ มันพอแล้ว ตรงนี้คือหลักการที่ใช้ในการทำเกษตรดีที่เหมาะสม ทำ จี เอ พี ดินเรามีไหม ถ้าไม่มีเติม ถ้ามีก็ไม่ต้องเติม ถ้าจะเติม ถ้าพร่องน้อยก็เติมน้อย พร่องมากก็เติมมาก เนี่ยคือ จี เอ พี เนี่ยคือ จี เอ พี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกได้ว่าพืชต้องการ สิบ หนึ่งร้อยหน่วย พืชต้องการเต็มแก้ว หนึ่งร้อยหน่วย ดินมีอยู่แล้ว สามสิบ หน่วย เติมเท่าไหร่ครับ เติม เจ็ดสิบ ต้องการกินเนี่ย เจ็ดสิบ ที่เหลือ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ จะเป็นปุ๋ยอะไร ถ้า เจ็ดสิบ ปุ๋ยอินทรีย์ได้แค่ ยี่สิบ ที่เหลือก็เป็น ปุ๋ยเคมี ห้าสิบ บวกลบตัวเลขอย่างเงี้ย ง่ายมากถ้าเรารู้ นะครับตัวบนพืชต้องการอะไรเท่าไหร่อันเนี้ยถ้าเรามีพืชที่เราปลูกเยอะๆเช่นข้าวนะข้าวโพดนะครับอ้อยมันสำปะหลังพวกนี้มีคนวิเคราะห์วิจัยมาเยอะแยะมากมายรู้หมดแล้ว รู้หมดแล้ว ถามว่าดินเนี่ยใครจะรู้ว่าดินมีธาตุอาหารเท่าไหร่ ใครจะรู้ผมจะรู้ไหม ต้องเจ้าของพื้นที่คุณจะต้องรู้ ถ้าเจ้าของพื้นที่ไม่รู้ ก็ไม่น่ามีใครต้องรู้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหักลบมาแล้วปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีเนี่ยเรามีปุ๋ยอินทรีย์เยอะพอไหมถ้าพออันนี้ทีเดียวก็เต็มเลยเจ็ดสิบก็เต็มได้นะครับแต่ถ้าไม่พอก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการดูว่าดินมีธาตุอาหารมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราอาจจะสังเกตอาการที่พืชแสดงออกก็ได้นะครับหรือลองใช้ปุ๋ย นะครับหรือจะวิเคราะห์ดินหรือจะวิเคราะห์พืชก็ได้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราจะวิเคราะห์ดินมีใครเคยเก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์บ้างครับ มีไหมเคยเก็บตัวอย่างไปวิเคราะห์ ส่งไปวิเคราะห์ ไม่เคย เก็บดีไหมครับ ทำไมไม่เก็บอ่ะทำไมไม่เก็บเออถามว่าทำไมไม่เก็บดินไปวิเคราะห์
เคยเคยมีมาเก็บครับ แต่ผมว่าขุดให้ไปให้ไปตรวจ แต่ก็เงียบไปเลยไม่เห็นกลับมา <laughs> ว่ามีอะไรอะไรไม่รู้ครับ
ใครใครมาครับใครมา
มีเป็นเจ้าหน้าที่ครับ
ของ
ผมก็จำไม่ได้ซะแล้วล่ะ
พอดอหรือเปล่า พอดอนี่คืออะไรพอดอ
เออยาก